คอลัมน์คนปลายซอย ปีศาจมนุษยธรรม บอกตรงๆว่าหมั่นไส้กับพรรคประชาชนที่ดัดจริตทำตัวเป็นนักบุญนักมนุษยธรรมขึ้นสมองซะจริงๆ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลเขาประกาศว่าขอยกเลิกการปฏิบัติงานชั่วคราวของผู้ช่วยสื่อสารชาวกัมพูชาและการให้บริการผู้ป่วยชาวกัมพูชาด้วยโรงพยาบาลได้ให้การตรวจรักษาพยาบาลแก่ทั้งผู้ป่วยไทยและชาวต่างชาติรวมถึงผู้ป่วยชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้ามารับการรักษาต่อเนื่อง เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศ และจากมติที่ประชุมคณะกรรมการคลินิกพิเศษนอกเวลาราชการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มีมติดังนี้ 1. ยกเลิกการปฏิบัติงานชั่วคราวของผู้ช่วยสื่อสารภาษากัมพูชาและจิตอาสาภาษาต่างประเทศ 2. ปิดการให้บริการ SMC Premium ชั่วคราว 3. ยกเลิกการรับยาแทนและงดรับเคสใหม่ผู้ป่วยชาวกัมพูชา 4. ผู้ป่วยชาวกัมพูชาที่ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลให้จำกัดพื้นที่ชัดเจน ทั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 10 สิงหาคม 68 เท่านั้นแหละพรรคประชาชนออกมาโพสต์เรียกร้องหลักมนุษยธรรมตามกฎหมายสากลทันที นายรอมฎอนปัญจอ สส.พรรคประชาชนจัดแจงโพสต์อย่างเท่ว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากครับและกระทบต่อเกียรติภูมิของประเทศอย่างแน่นอน แบบนี้แหละชาวบ้านถึงบอกว่ามีสสไว้ทำไมเปลืองงบแล้วยังรกชาติด้วย ที่เขมรมันยิงจรวดเข้ามาถล่มโรงพยาบาลพนมดงรักถล่มบ้านเรือนชาวบ้านถล่มปั๊มน้ำมันถล่มเซเว่นซึ่งไม่ใช่พื้นที่ทางการทหารเลยคนไทยตายเจ็บหลายสิบไม่เห็นพรรคประชาชนแถลงการประณามและเรียกร้องหลักมนุษยธรรมตามหลักกฎหมายสากลอย่างที่เรียกร้องเอากับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เลย ก่อนจะพูดจะโพสต์อะไรควรศึกษาถึงเหตุผลปัญหาและสถานการณ์ในพื้นที่ให้ครบถ้วนก่อน ไม่ใช่อยู่ในรูสภาฟังแต่ข่าวก็คิดเอาจินตนาการเอาแล้วโพสต์อวดเท่ไปเรื่อย หรืออยากเป็น spy ไส้ศึกกับเขามั่ง เท่าที่อ่านคำแถลงของโรงพยาบาลมันก็ชัดนี่ เขาปิดแค่คลินิกนอกเวลา และไม่รับผู้ป่วยรายใหม่ชาวเขมรเท่านั้น ยกเว้นเฉพาะกรณีป่วยฉุกเฉินพร้อมให้บริการตามหลักมนุษยธรรม ส่วนคนเขมรที่นอนรักษาตัวอยู่แล้ว หรือคนเขมรที่อยู่ในไทยมารับการรักษาโรงพยาบาลก็ให้บริการตามปกติ เหตุที่ต้องยกเลิกการรับยาแทน เพราะตอนนี้มีข้อจำกัดการส่งยาข้ามแดน มียาตกค้างอยู่จำนวนมาก เมื่อสถานการณ์ยังไม่เป็นที่ไว้ใจ ทั้งคนเขมรข้ามมารับการรักษาน้อย ก็ไม่จำเป็นต้องมีล่ามภาษา ฉะนั้นก็ให้ยกเลิกไป ทั้งหมดนี้ใช่ว่ายกเลิกไปชั่วฟ้าดินสลาย ก็แค่10 วันเท่านั้นเอง เมื่อมั่นใจได้ว่าเขมรป่าเถื่อน แถมโป้ปดมดเท็จเป็นอาจิน ไม่ยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 เข้ามาเหมือนที่โรงพยาบาลพนมดงรักแล้วล่ะก็ ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เขาก็จะให้การบริการทั่วหน้าเหมือนเดิม นายรอมฎอนด้วยมนุษยธรรมในร่างท่าน จะเอาคนถูกยิง ถูกระเบิดจากฝีมือขบวนการแบ่งแยกดินแดน3จังหวัดใต้ มารักษาที่โรงพยาบาลนี้ ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เขาก็ยินดี พร้อมชื่นชมมนุษยธรรมในตัวท่านนะ นี่พูดกันตรงๆ ถ้าผมเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ก็จะต้องทำอย่างที่เขาทำอยู่ตอนนี้ เพราะอะไรนะหรือ คำตอบคือ มีอะไรรับประกันความเป็นมนุษย์ผู้มีสัจจะจากเขมรได้ ถ้ายิงตูมตามเข้าที่โรงพยาบาล ใครจะรับผิดชอบชีวิตคนเจ็บ คนป่วย ตลอดถึงแพทย์พยาบาลล่ะ อีกอย่างในตอนนี้ ท่านหัวหน้าพรรคประชาชนโผล่หัวไปดูตามพื้นที่ชายแดน บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล ดูสิ ว่ามันน่าไว้ใจได้แล้วหรือยัง เขมรส่งโดรนเข้ามาคุกคามสอดแนมในอุบล โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มันมาให้เห็นทุกคืน และตอนนี้ปรากฏว่า มีคนเขมรแซงป่วยด้วยโรคปวดหัวตัวร้อน ข้ามแดนมาขอรับการรักษา ชนิดไม่มีใบส่งตัวมาอย่างผิดสังเกต แล้วใครจะรับประกันได้ จะไม่มีการส่งมือสอดแนม ปะปนเข้ามาสำรวจจุดตั้งพิกัด หรือเอาระเบิดมาซุก หรือเอากับระเบิดมาฝัง ซึ่งเขมรมันทำได้ทั้งนั้น การเอาใจวิญญูชนไปวัดใจโจรว่าไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอก แล้วถ้ามันเกิดขึ้นมาล่ะ ลูกอีช่างด่าก็ด่าเขาอีก ปล่อยปละละเลย ไม่มีการตรวจตราระแวดระวังรักษา สันดานสสบางพวกมันตวัดลิ้นไปได้ทุกทางแหละ เขมรปะทะกับไทย แทนที่ทหารจะดวลกับทหารในพื้นที่ แต่ไอ้เขมรอัปรีมันตั้งจรวด ยิงเข้าไปในชุมชน เข้าไปในโรงพยาบาล ร้านค้า จนชาวบ้านตาย โรงพยาบาลต้องย้ายคนป่วยกันอลหม่าน มึงยิงถล่มใส่โรงพยาบาลไม่ยั้งแมบแมบ เสร็จแล้วมึงอ้างมนุษยธรรม ขอมารักษาตัวที่โรงพยาบาลฝั่งไทยที่มึงยิงถล่ม มาน่ะด้วยมนุษยธรรมและจรรยาบรรณแพทย์หมอท่านรักษาให้อยู่แล้วไม่เลือกมิตรไม่เลือกศัตรูหมาป่วยยังรักษาเลย ทหารเขมรฆ่าคนไทยแล้วบาดเจ็บมาท่านก็ยังรักษาให้ แต่เผอิญช่วงนี้สถานการณ์ยังไว้ใจไม่ได้ อีกทั้งเขมรส่งทั้งคนทั้งโดรนเข้ามาสอดแนม ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแปลกปลอมเข้ามาฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุด ผมจึงเห็นด้วยกับมาตรการของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เพราะหมอท่านเรียนนิทานอีสปตอนชั้นประถมเรื่องชาวนากับงูเห่าจึงนำมาใช้เป็นประสบการณ์กับคนเขมร แต่พรรคประชาชนเป็นพวกหัวนอกคือทั้งนอกคอกและเรียนนอกจึงไม่เคยเรียนนิทานอีสปเรื่องชาวนากับงูเห่า ดังนั้นจึงไม่รู้ว่าการเอางูเห่ามาอุ้มพอมันได้ไออุ่นแล้วมันจะจุมพิษหรือฝังเขี้ยวฝากพิษ การมีมนุษยธรรมเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเรื่องดีแต่การมีอย่างขาดสติขาดเหตุผลทั้งไม่เลือกคนเป็นเรื่องโง่ แต่พลเอกณัฐพลนี่เขาเรียกฉลาด ตามโปรแกรม 4 สิงหาไทยเขมรจะประชุม GBC กันที่พนมเปญ ปรากฏว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมท่านขอเปลี่ยนจากที่พนมเปญไปประชุมที่มาเลขยายเวลาเป็น 1-7 สิงหา ถูกต้องตามเชิงกลแล้ว เรื่องอะไรที่เราจะเป็นปลาไล่งับเบ็ดที่เขาล่อจากที่ถูกยื่นเงื่อนไข เราเปลี่ยนเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขบ้าง แฟนๆเรื่องเด็ดเหนียงสองพ่อลูกตระกูลฮุนก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพายกันไป ก็อีแค่เรื่องปราสาทตาควาย ยังเขมรครึ่งไทยครึ่ง การยุทธมันยังไม่สิ้นเสร็จหรอกมันอีกหลายยกเราต้องเชื่อมือเชื่อสมองเชื่อแผนของกองทัพและศักดานุภาพทหารของเรา ฉะนั้นเราอย่าทำตัวเป็นด้ายหลอดไปวัดความลึกทะเลเลย ตราบใดที่กองทัพนำการเมืองไปเชื่อขนมแม่ค้ากินได้ลงท้ายสองพ่อลูกคู่นี้ตกเป็นเหยื่อให้ทั้งอินทรีและหมีแพนด้าขย่ำ ส่วนเมืองไทยใครเมียงมาก็บอกเขาว่ากราบพระซะสิที่นี่เมืองพุทธนะแล้วทุกอย่างจะสวัสดีมีชัยถูกหวยรวยกันใหญ่ในบ่ายนี้ ไทยต้องเป็นผู้กำหนดเกมในการเจรจาอย่าลืมทวิภาคีคือไทยกับเขมรเท่านั้นจะตกลงกันเรื่องเขตแดนคนอื่นไม่เกี่ยว ถ้าตกลงกันไม่ได้เหลือจะทนก็ยิงกันสองประเทศเท่านั้นดวลให้แหลกกันไปข้าง ให้ฮุนมาเน็ตกับแพทองธารใส่ช้างชนกันคู่หนึ่ง ฮุนเซนกับทักษิณขี่ม้าดวลห่อกันอีกคู่หนึ่ง ฝ่ายไหนชนะเอาปราสาทตาควายไป ประเทศเราควายเยอะอยู่แล้วให้เขมรเขาไปมั่ง แต่ถ้าดวลกันจนพ่อลูกตายด้วยกันทั้งสองฝ่าย ก็จะปักปันเขตแดนกันได้ตามแผนที่เป็นจริง1 ต่อ 50,000 ทีนี้แหละได้หมดสดชื่นด้วยกันทั้งไทยทั้งเขมรไปอีกนานจนกว่าพระยาละแวกจะกลับชาติมาเกิดอีกที วันนี้ 1 สิงหากระทรวงต่างประเทศและกองทัพบกโดยพลโทอานุภาพสิริมณฑลรองเสนาธิการทหารบกจะนำคณะเอกอัครราชทูตต่างประเทศและผู้ช่วยทูตทหารและสื่อมวลชนต่างประเทศ 22 สำนักข่าวรวม 38 คนลงพื้นที่ไปดูผลงานการยิงจรวดลำกล้อง BM21 ของเขมรใส่ชุมชนใส่โรงพยาบาลใส่เซเว่นใส่บ้านเรือนจนชาวบ้านตายเจ็บหลายสิบคนโดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางทหารเลย เห็นกับตาแล้ว คณะทูตและสื่อจะเชื่อพลโทหญิงมาลีศรีฟักทองหรือจะเชื่อพลโทอานุภาพสิริมณฑลวันนี้รู้กัน รู้แน่ๆอีกเรื่องวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคดีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่1คดีมาตรา 144 ถ้าตกเก้าอี้จะเป็นสัญญาณว่าทั้งรัฐบาลรัฐสภามีหวังถูกโละชนิดล้างประเทศ ในคดีที่กำลังจ่อรอสู่ศาลเปลวสีเงิน 1 สิงหาคม 2568